สำบายดีพี่น้อง กำลังเมื่อง่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย มือกล้องกับบ่ อยากดีปังไดเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้องกำลังหุบหอบไปเมื่อหน้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้
ผลกับขี้มาเพราะผลแล้ว
เออกินกันยังเด้
ข้าหายใครง่ามึงเนี่ยผม
แล้วให้จ้า
กำลังเมืองงาพี่น้องเอ้ยกำลังเมืองงา ขอขอบพระคุณหลายๆเยอะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ช่างกรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนา ช่างสกลนครช่างสวรรค์เขตเด้อที่ติดตามแม่ใหญ่จื้น พี่น้องช่างสวรรค์เขต เมื่อวานนี้เพิ่นก็เห็นแม่ใหญ่จื้นอยู่เมื่อวานนี้ก็ยัง ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ เห็นกันก็แม่ใหญ่จื้นเมื่อวานนี้ก็แม่ใหญ่จื้นก็ยังบ่ เคยเห็นเพิ่นเห็นกับบ่ได้จื้อได้เนาะ เมื่อวานเห็นคักแล้วเมื่อวานนี่นะ พี่น้องแม่ใหญ่จื้นอยู่ทางสวรรค์ขอขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามเบิ่งแง่งเนาะ ทางเมียลุงอำมาลาเพิ่นก็เป็นเสี่ยวกันกับ พ่อใหญ่ตู้ พ่อใหญ่จอย พ่อใหญ่จอยกา เป็นเสี่ยวกับลุงจักสิเฮ็ดจังได ที่ห้องป้าเสี่ยวแล้วจะว่าลุงก็เป็นลุงเฮาจักเฮาก็เป็นอ้ายเฮาเนาะ เฮาก็ลืมบ่ลืมบ่ได้แล้วก็ต้องเป็นอ้ายอยู่ชั้นแล้ว สิเป็นป้าเป็นเสี่ยวกัน ว่า ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องช่างสวรรค์ ช่างสกลนคร เมืองนอกเมืองหน้าไม่ใหญ่จื้นกระทือเป็นมือกล้องมือนี่นะ ก็ยังที่เมืองหน้ามันก็ตีเงี้ยอย่างเนาะ
หุบหอบมาหน้าพี่น้องเอ้ยทั้งติดเผาติดหน้านี่แหละ
โอ้ยทางกะจิลื่นบาดเนี่ย
เจ้าหน่อยก็รับแหละ
เมืองบ้านเมืองเขาดำหน้าจะได้ใหายหนึ่งช่องไห้ยังจะพากะฆ่ากันออกเมื่อหน้านี่ บอกให้ลูกจะเด็กจะเช้าจะเด็กจะเช้า ลูกมากอ่ะมักมักแต่งนั่นแต่งนี่ แม่จื้นก็เป็นคนอยากจมแล้วพี่น้องเอ้ย
อู้แต่เว้นก็ขึ้นสูงไว้แต่ว่า
หัวมันจะถาบ่เวลา
โลก้าโลก้าท่านอยู่ดอก เล่งไปเล่งเลยมันเมียจืดมาเอาหลาน
ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟซีเอ้ยเจ้าทุกท่าน โอ้ยเด้โน เพิ่นสิได้ดอกพานพ้นดูแล้วกะจังไป ดีใจหลายดอกเด้เจ้า ที่บ่ป่าดอกลาไหล แม่ยายจืนนั่นคือเก่าเดโน พวกเอฟซีถูกทาน เพิ่นมาเวบ้านแม่ยายจืนสาแล้วจังคอยไป ที่บ่ป่าโนบ่ทิม ตั้งแต่เก่าโนเดิมดาเด้อ โน
เอาเอาอูมาส่งมากิ้วเด้ออูที่เทียงอะเด้อ
อันหัวนี่เด้อ
เอาอูมาส่งน้องอะเด้อ เออเออเดี๋ยวนี้แล้ว
ยากปานใดก็อดทนสู้ไปดอกน้อเจ้า แนวเป็นสาวนาแล้ว ดูดันเอ้ยเจ้าผ่านพา คันบ่เฮ็ดกาบ่ได้บ่มีแล้วสิได้กินเด้นอ ขอบพระคุณเด้อพี่น้อง นี่กำลังสิหอดเทียงพี่น้อง ออกมาแตนากับบ้านกับบ่ได้ใกล้ดอกพี่น้องเอ้ย มาหอดเทียงแล้วบาทนี้ เนี่ยจืนกับเสียเอาล้านอยู่เทียงกับสิแลนลงลกกะน้ำบาทนี่ พี่น้องเอ้ย ผ่าปลาผ่าถิ่มเด้อพี่น้องเอ้ย ทุกท่าน ขอคำกล่าวว่า
ต่อไปก่อน ตะกาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องจ๋า แม่น้องอาเนยกับสิลุยโลกาต่อไปนะพี่น้องเนาะ ทั้งสิมัดกะทั้งพี่ซังเลยโอ้ยมาขึ้นกับพ้นแห้งเติบพี่น้อง ทั้งลกทั้งมัดเลย แม่น้องอาเนยที่อัน สิพูดบอลทอบกะพี่น้อง น้ำมันลายมันทอบก้ายากเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง เมื่อนี้น้องนาดเพิ่นไปดำเด้อพี่น้องมื้อนี้ น้องนาดเพิ่นไปดำน้องทะลกก้าลกกับน้องค่ำมื้อนี้เนาะมันยังจืดเอาลาน ให้สิท่านดำหรือบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยเร่งไปเร่งเลยแหละ น้องนาดลกไว้เมื่อวานพ้นตกเพิ่นก็แลดเนาะเพิ่นย่าน มันกะเพิ่น ลงคลิปซ่าก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงเอ้ย ยังไงก็ขอมาเบิ่งมาส้มให้กำลังใจแม่น้องอาเนยเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงไฟหายเนาะบ้าน น้องเนยก็สิลกต่อพี่น้องเอ้ยบ้าน โลกาเป็นหมู่แม่น้องอาเนยเด้อพี่น้อง งานเร่งด่วนนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าย่านแบบว่าย่านย่านกล้าบ่ทันดำมาจังซะ ก็เลยแบบเร่งมือหน่อยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เอาละเด้อพี่น้องคลิปนี้มันน้องเอาเลยก็จะอัปเดตให้ปลาลุงมองเพียงเท่านี้เนาะ จาก ออกมาแต่บ้านฮอดหน้าพี่น้องเอ้ย ก็มาลกกะต่อนะพี่น้องเนาะ จังได้กับผักเบิ่งผักส้มให้กำลังใจแม่น้องอเนยได้อพี่น้องเด้อลูกสาวแม่ใหญ่จื้นพี่น้อง สู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ยแม่น้องอเนยก็ได้สิลุยต่อไปผู้เดียวเนี่ยเมื่อยก็เมื่อยเลยตอนนี้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ